โอ้โห ออกง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ คราบต่างๆ หลุด ดีมากๆ เจ๊ปานว่าหลายบ้านน่าจะมีปัญหานี้นะคะสำหรับคนที่ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้ ซึ่งมันจะมีคราบฝังแน่นที่เวลาเราใช้งานแล้วเนี่ย มันก็จะเลอะเทอะแล้วก็ขจัดออกยากมาก วันนี้เจ๊ปานมีขั้นตอนง่ายๆนะคะ ที่จะ ทำความสะอาดกับ อะไรเหล่านี้ที่เป็นเศษอาหารที่ติดแน่นตอนเราอบนะคะ ขั้นตอนแสนง่ายเลย สิ่งที่เจ๊ปานจะใช้อันนี้คือตัวหลัก ก็จะเป็นเบกกิ้งโซดา ก็จะเป็นผงๆสีขาวแบบนี้ เขาจะช่วยขจัดคราบได้ดี เราจะโรยให้ทั่วเลย โรยให้ทั่วในหม้อทอดเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ส่วนชั้นข้างล่างก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็จะทะลุถึงกันนะคะ แล้วก็ตามด้วย เกลือเล็กน้อย เกลือก็จะเป็นตัวช่วยในการกำจัดกลิ่นด้วย ไอ้เบกกิ้งโซดาเนี่ยมันจะขจัดคราบได้ดี แล้วก็กลิ่นต่างๆด้วยนะคะ ตามด้วยน้ำยาล้างจาน บีบลงไปให้ทั่วเลย แบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพักทิ้งไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้ว ที่เราแช่ไว้ มันก็เกิดฟองแบบนี้นะคะ เจ๊ปานก็จะเอาทิชชู่ที่เปียกน้ำแบบนี้ เช็ดลงไปเลย โอ้โห ออกง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ คราบต่างๆ หลุด ดีมากๆ ไม่ต้องขัดให้เสียแรงเลยค่ะ ไม่ต้องทำให้ตัวหม้อทอดเนี่ยเขาเป็นรอยขีดข่วนด้วยเพราะว่าเราขัด อันนี้ก็สะอาดง่ายๆเลย ด้านในก็เหมือนกันนะคะ โอ้โห ดีมาก ไม่ติดอะไรเลยเนี่ย สุดยอด สะดวกด้วย เป็นการถนอมอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวได้ดี ทำความสะอาดขั้นต้นก็เช็ดก่อนเลยนะคะ เช็ดสิ่งสกปรกความมันก่อน เวลาล้างจะได้ล้างง่ายๆด้วย อันนี้ไม่ต้องเสียเวลา ขัด ให้เปลืองแรงเลยค่ะ เช็ดให้ออกเลย สะอาดมากๆ ทั้งชิ้นส่วนด้านนอกและด้านใน เกลี้ยงหมดจด ใช้แค่อุปกรณ์ในบ้านไม่ ในครัวนะคะ ใช้งานง่ายมาก แบบนี้เลย ทีนี้ก็ง่ายแล้วค่ะ ล้างด้วยขั้นตอนปกติต่อไป เราก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อน สะอาดหมดจด คราบติด หายไปเลย แบบนี้ แล้วก็ล้างด้วยน้ำยาล้างจานเหมือนเดิมตามขั้นตอนเดิมเลย ไม่ต้องถูแรง ไม่ต้องใช้ฝั่งที่ทำให้เกิดรอยขีดข่วนนะคะ เพราะว่าคราบฝังแน่นของเศษอาหารเนี่ย หลุดไปหมดแล้ว ทั้ง2ชิ้นเลยค่ะ ทีนี้ก็เช็ด เก็บให้ แห้งเลยนะคะ จะเก็บก็เช็ดให้แห้งก่อน เป็นการถนอม การใช้อุปกรณ์ในครัวที่ดีมากๆ หม้อทอดตัวนี้เจ๊ปานซื้อมาใช้งานหลายปีแล้วค่ะ สภาพยังดีเพราะว่าเรามีวิธีล้างที่สะอาด แล้วก็ไม่เป็นรอยขีดข่วน คุณภาพของหม้อทอดก็เลยยังเหมือนใหม่อยู่เลย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ใช้งานดีมากๆ เจ๊ปานพิสูจน์แล้ว ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ